ค่า Glycemic Index หรือค่า GI คืออะไร คาร์โบไฮเดรตจะมี สอง ประเภท หนึ่ง Complex Carb สอง Simple Carb ทีนี้อีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้กันนะครับ เรียกว่าค่า Glycemic Index หรือค่า GI ค่า GI คือค่าอาหารชนิดใด ๆ ที่เรากินเข้าไปแล้ว กลายเป็นน้ำตาลในเลือด มันพุ่งเข้าไปในเลือดของเรา รวดเร็วมากน้อยแค่ไหน แบ่งออกเป็น สาม ระดับ หนึ่ง ระดับแรก คือ low GI มีค่าตั้งแต่ ห้าสิบห้า ขึ้นไป ระดับที่ สอง medium GI มีค่าตั้งแต่ ห้าสิบหก ถึง หกสิบเก้า ระดับที่ สาม ระดับสูง คือ High GI มีค่าตั้งแต่ เจ็ดสิบ ขึ้นไป หัวใจของการกินคาร์โบไฮเดรตเพื่อที่จะลดน้ำหนักนะครับ เราควรกินในระดับที่ หนึ่ง กับระดับที่ สอง คือระดับ Low GI กับ Medium GI ส่วนตัว High GI เราควรหลีกเลี่ยง เพราะมันทำให้น้ำตาลในเลือดสูง เมื่อไหร่ที่น้ำตาลในเลือดสูง มันก็จะไปกระตุ้นอินซูลินทำให้อินซูลินสูงขึ้น ดังนั้นโอกาสที่เราจะได้ใช้ไขมันในในร่างกายก็ไม่มี และยากที่จะลดน้ำหนัก เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูอาหารอะไรบ้างที่มีค่า GI ต่ำๆกันนะครับ